วัวโกเบอันนี้พันธุ์อะไรนะวากิว
วากิว นี่
ไหนยิ้มหน่อยสิ อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้ปี เท่าไหร่ กรกฎาปีที่แล้วมัน5 เดือน
ก็ปีกว่าปี
กว่า5 6สิงหา7กันยา8ตุลา9พฤศจิกา10ธันวา11มกรา 12กุมภา13มีนา14เมษา
นี่ครับ นี่ครับ
15หัวหน้าไทยวิดีโอป่ะ
หัวหน้าโต้งนะครับ
พฤษภานี่
มีอาชีพเลี้ยงวัว
15 เดือน
นี่15 เดือนนะครับได้วัว หนักประมาณกี่กิโลเนี่ย
อันนี้ถึงอยู่ประมาณ350
350 กิโลนะครับ อีกกี่เดือนได้ขายเนี่ย
ปีไปอีกปีหนึ่ง
<laughs> อีกปีหนึ่งจะได้ขายปีหนึ่งก็ กี่กิโล
ก็
อีก
คาดว่า
จนกว่าจะได้ขาย
ประมาณ จะทำน้ำหนักได้ประมาณ700-800 โล
800 โลนะครับจะได้ขาย อีกปีกว่าปีอีก1 ปี
ตัวนี้ก็พร้อมกันแหละ
อันนี้กี่
อันนี้ก็ปีกว่าเหมือนกัน
อันนี้
ดูเขาว่าปีกว่า
โอ้ อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้หมดเลยไม่มีตัวเมีย
แต่ว่ามันเลือดผสมกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไง
อันนี้ F1 อ่ะ แม่มันไม่ใช่วากิวมันเป็น F1 นี่ก็ F1 เหมือนกัน แม่บรามันทั้งสองตัวแหละ
พันธุ์ผสมวากิวกับบรามัน โอ้โห นี่อยากได้ตัวใหญ่เนี่ย
นี่ก็เป็นลูกผสมวากิวบรามันเหมือนกัน
ครับเลี้ยงกี่ปีนี่ได้ขนาดนี้
อันนี้ สิงหาปี61ครับที่ซื้อมา
สิงหาปี61
ก็
สิงหา ตัวใหญ่มากครับ ประมาณกี่กิโลเนี่ยเอาเยอะ
อันนี้ ถึงแล้ว ประมาณไม่ต่ำกว่า600 โล
600 โล
600-700 โล
เขาจับหน่อยดิ
เชื่องครับจับได้ตัวนี้ อันนี้ซีอิ๊ว
วากิว
ตั้งชื่อมันซีอิ๊ว
วากิววัว ราคาแพงที่สุด ในขณะนี้วะ
อันนี้ เฉาก๊วย
เฉาก๊วยโอ้โหเฉาก๊วยตัวใหญ่สุด
ดูข้างล่างมันดูข้างล่างมัน
ดูคอมัน ตัวนี้ ตัวใหญ่มากโอ้ยท่าทางจะดุ ใจเย็นเอาเขาจับหน่อย
มัน
โอ้โหอันนี้กี่ปีนะ
อันนี้ก็9 ธันวา 61
9 ธันวาคม 61น้ำหนักประมาณถึง1
เอามา
ตันยัง
ไม่ถึงกับประมาณ ไม่ต่ำกว่า650 โล
110 กิโล
เท่ากันน้ำหนักประมาณเท่ากัน นี่ช็อกโก้
นะครับวัวเงินล้านเงินแสน
สองตัวนี้ของพี่เดียวครับ
อือหือ